อ่ะในข้อที่ ยี่สิบห้า นะครับ เขาบอกว่ากำหนดให้รูปสี่เหลี่ยม A B C D นะ มีข้อมูลตามนี้นะ ด้าน เอ บี ด้าน บี ซี และด้าน ซี ดี สามด้านนี้ยาวเท่ากัน มีมุม เอ บี ซี เป็นมุมฉาก เขาก็ใส่มาให้เรียบร้อยในภาพ มีมุม บี ซี ดี เป็น หกสิบ องศา อยากรู้ว่ามุม C เอ่อ ดี เอ ซี ดี เอ เขาอยากรู้มุมนี้ นะ ซี ดี เอ จะมีขนาดกี่องศา เขาอยากรู้ตรงนี้เนาะ โอเค มาเริ่ม ลองพิจารณาสองอย่าง เด็กๆเห็น สองด้านนี้ยาวเท่ากันแล้วนึกถึงอะไร
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมหน้าจั่ว สามเหลี่ยมหน้าจั่วเนาะ อ่ะ งั้นครูลากเส้นนี้เนาะ เราจะพบว่า สามเหลี่ยมหน้าจั่ว บี ซี ดี สองด้านนี้ยาวเท่ากันก็เป็นด้านประกอบมุมยอด ด้านนี้เป็นฐานใช่ไหมครับ มุมที่ฐานต้องโตเท่ากันใช่ป่ะ เนี่ยมุมตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยต้องโตเท่ากัน เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วที่มีมุมยอดเป็น หกสิบ เพราะฉะนั้นมุมที่ฐานแต่ละมุมเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย มุมที่ฐานของสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ตอนนี้จะโตเท่ากับก็เอา หนึ่งร้อยแปดสิบ หักมุมยอด หกสิบ อันนี้ออกไปก่อน สิ่งที่เหลืออยู่ก็จะเป็นผลบวกของสองมุมนี้ใช่ไหม แล้วสองมุมนี้มันต้องโตเท่าๆกันนะ ก็จับหารด้วยสอง หนึ่งร้อยยี่สิบ หารด้วยสอง ก็จะได้มุมละ หกสิบ พอได้เป็นมุมละ หกสิบ นะเพราะฉะนั้นมุม ซี บี ดี นะ จากตอนแรกเนาะเราเห็นสองด้านนี้ยาวเท่ากัน เราก็เลยลากเส้นนี้นะครับ ทำให้เกิดเป็นสามเหลี่ยม บี ซี ดี นะครับไอ้สองด้านนี้ที่ยาวเท่ากันเนี่ยมันทำให้เรานึกไปถึงสามเหลี่ยมหน้าจั่วเราถึงได้ลากเส้น บี ดี นะครับนะ สามเหลี่ยม บี ซี ดี จะเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว นะสองด้านที่ยาวเท่ากันก็จะเป็นด้านประกอบมุมยอดด้านที่เหลือก็จะเป็นฐาน นะมี บี ดี เป็นฐาน นะมี บี ดี เป็นฐานนะครับตรงนี้ มุมที่ฐานต้องโตเท่ากันเพราะฉะนั้นตอนนี้มุม ซี บี ดี กับมุม ซี ดี บี โตเท่ากัน เท่ากับหกสิบองศาอยู่นะครับ อ้าว ทีนี้พอมาดูมันใหม่อีกทีหนึ่ง เราก็จะพบว่าเจ้าสามเหลี่ยมเนี้ยสามเหลี่ยมเดิมเนี่ย บี ซี ดี เนี่ยที่ตอนแรกคิดว่ามันเป็นหน้าจั่ว เออ มีมุมยอด โตเท่ากันทั้งสามมุมเลย แสดงว่าจริงๆแล้วมันเป็นอะไร
สามเหลี่ยมซ้าย
อ๋ออ๋ออ๋อ สามเหลี่ยมด้านเท่า เนี่ยสามเหลี่ยมรูปเนี้ย มีมุมยอด โตหกสิบองศาทั้งสามมุมเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าสามเหลี่ยม บี ซี ดี เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าแล้วครับ นั่นแสดงว่าด้าน บี ดี ก็จะพลอยยาวเท่ากันกับ สองด้านนี้ไปด้วย ทำให้รู้ว่า ด้าน บี ดี ต้องยาวเท่ากับสองด้านนี้ด้วย เท่ากับ บี ซี เท่ากับ ซี ดี ด้วย เนี่ย ด้านนี้มาอีก นะ แล้วอ้าวด้านนี้มันก็ยาวเท่ากันอีกเออก็ยาวเท่ากันกับ เอ บี ด้วย อ่ะนะต่อนะต่อนะ โจทย์จริงๆมันต้องการมุมนี้นะ ย้ำกันอีกทีหนึ่งโจทย์จริงๆมันต้องการมุมนี้ว่าโตเท่าไหร่นะ เด็กๆครับเมื่อมาพิจารณาสามเหลี่ยม บี เอ ดี พิจารณาสามเหลี่ยม บี เอ ดี ต่อ มุม เอ่อ เอ บี ดี จะโตเท่าไหร่ จะพบว่ามุม เอ บี ดี เราสามารถคำนวณได้ละจะโตเท่ากับเท่าไหร่มุมตรงนี้ โตเท่าไหร่
สามสิบ
เออเก้าสิบลบหกสิบใช่ไหมเท่ากับสามสิบ และเจ้าสามเหลี่ยมเนี้ย มันเป็นสามเหลี่ยมชนิดไหนด้วย สามเหลี่ยม บี เอ ดี มันมีด้าน บี เอ เท่ากับ บี ดี อ่ะ
สามเหลี่ยมหน้า
เออเพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมนี้เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว มีใครเป็นฐาน
เอ ดี
เออด้านที่ยาวเท่ากันเรียกว่าด้านประกอบมุมยอดด้านที่เหลือ ก็จะเป็นฐานใช่ไหมฐานของสามเหลี่ยมหน้าจั่ว มี เอ ดี เป็นฐาน มุมที่ฐานต้องโตเท่ากัน ทำให้มุม บี เอ ดี จะโตเท่ากับ บี ดี เอ เพราะมุมที่ฐานของสามเหลี่ยมหน้าจั่วต้องโตเท่ากัน อ่ะนะสองมุมนี้ต้องเท่ากันนะ นี่ครับ สองมุมนี้โตเท่ากัน โตเท่ากัน งั้นบอกครูสิเจ้าสองมุมเนี้ย เจ้า บี ดี เอ เนี่ย จะคิดขนาดของมันได้ยังไง มุมเนี้ย เมื่อกี้เราคำนวณมุมนี้ได้มาแล้ว เก้าสิบลบหกสิบเท่ากับสามสิบ
ภายในเท่ากับร้อยแปดสิบ
อืม เอาหนึ่งร้อยแปดสิบตั้ง หักมุมยอดสามสิบอันนี้ออกไปก่อนใช่ไหมครับ เขียนได้น่าเกลียดจังเอาใหม่เขียนใหม่ เก้าสิบ ลบหกสิบ เท่ากับสามสิบองศา มุมภายในรูปสามเหลี่ยม สามมุมนี้รวมกันต้องได้หนึ่งร้อยแปดสิบเอาหักมุมยอดสามสิบออกไปก่อน มันก็จะเป็นสองมุมนี้รวมกัน แล้วสองมุมนี้มันเท่าๆกันด้วย ก็จับหารสองเลย หนึ่งร้อยห้าสิบหารสองก็จะได้เจ็ดสิบห้า นะงั้นตรงนี้ก็จะโตเจ็ดสิบห้าใช่ไหมครับ เออเพราะฉะนั้น มุม ซี ดี เอ นี่ ซี ดี เอ ก็จะเกิดจากสองมุมมาต่อรวมกันใช่ไหมเนี่ย เพราะฉะนั้นมุม ซี ดี เอ จะเกิดจากผลบวกของมุมนี้ ซี ดี บี จะเกิดจาก ซี ดี บี ไปบวกกับ บี ดี เอ นะ ก็จะเป็น ตัวนี้หกสิบ บวกกับตัวนี้อีกเจ็ดสิบห้า ก็เลยได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้าองศานะครับ ตรงช่วงนี้ใครอ่านไม่ออกก็คือครูเขียนว่ามี บี ดี เป็นฐานนะ มี บี ดี เป็นฐานพอดีที่มันเหลือน้อยไปหน่อย งั้นขอเขียนบรรทัดนี้ใหม่แล้วกันเนาะ จะได้มองเห็นชัดขึ้น ป่าป่าป่าจะเขียนให้ใหม่จะเขียนให้ใหม่ สามเหลี่ยม บี ซี ดี จะเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว นะจะมี บี ดี เป็นฐาน นะข้อนี้ก็ตอบหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ